Subscribe.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง goryanayada นะคะ วันนี้เราจะมาจัดกระเป๋านักเรียนกันค่ะ หนูไปอ่านในคอมเมนต์มา มีคนบอกว่าอยากให้ทำคลิปจัดกระเป๋านักเรียน หนูก็เลยถือโอกาสเพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันเปิดเทอมของหนูแล้ว วันนี้ก็เลยจะจัดกระเป๋านักเรียนให้ทุกคนดูว่าในกระเป๋านักเรียนที่หนูไปโรงเรียนอะหนูพกอะไรไปบ้างค่ะ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะคะ ก็ต้องพกกระเป๋า อันนี้เป็นกระเป๋าของหนูเอง เป็นกระเป๋าอาเมโล อันนี้ด้านในก็ใส่ของได้เยอะเลยค่ะ ปกติของที่หนูจะพกไปโรงเรียนก็จะมีอย่างช่วงโควิดเนาะยังไงก็ต้องพกแมส อันนี้เป็นแมสสำรองค่ะ เผื่อแบบมันเลอะมันเปื้อนอะไรอย่างงี้ก็ใช้อันนี้ แล้วก็ต้องมีแอลกอฮอล์เอาไว้พ่น อันนี้คือซื้อมาจากลีโดน่ารักมากเลย เป็นแบบสเปรย์ แล้วก็เป็นสีชมพูด้วย กลิ่นหอมมาก อันนี้หนูน่าจะซื้อเป็นกลิ่นซากุระมาค่ะ ต่อมาก็คือเป็นหนังสือ ไม่ใช่หนังสือเรียนนะคะ เพราะว่าในช่วงสัปดาห์แรกอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ยังจะไม่ค่อยมีการเรียนการสอนเท่าไหร่ อันนี้เป็นอ่านเองค่ะ รู้สึกว่าเล่มนี้น่ารักแล้วก็เนื้อหาแบบดีอะไรอย่างนี้ ชื่อว่า Every Moment Was You นะคะ ก็จริงๆก็คือเห็นนางเอกซีรีส์อ่านก็เลยอ่านตามค่ะ แล้วก็เลยติดเพราะว่าแบบหนังสือเขาดีแล้วก็เขียนน่ารัก ภาพสวยต่อมานี่ อันนี้เป็นขนมค่ะ เป็นลูกอมของญี่ปุ่น อันนี้ว่าจะเอาไปฝากเพื่อนแบบวันเปิดเทอมอะไรอย่างนี้ ด้านในมันจะเป็นลูกอมรูปมิกกี้นะคะ แต่ว่าด้านนอกมันจะมีถุงหลายแบบอะไรอย่างนี้ เห็นแล้วอยากกินแต่ว่ามันค่อนข้างหวานนิดนึงค่ะ ต่อมาสิ่งที่พกไปก็คือ อันนี้เป็นเสื้อกันหนาวค่ะ เอาไว้ใส่กับชุดนักเรียนนะคะ ต่อมาสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกระเป๋าตังค่ะ แล้วก็นี่เป็น AirTag เพราะว่ากลัวมันหายนะคะ ในกระเป๋าตังก็มีตังอยู่ 20 บาท บัตรประชาชนค่ะ แอบให้ดูหน้า หน้าตอนเด็กๆคือไม่เหมือนตอนนี้เลย บัตรนักเรียนนะคะ แต่ใครไม่รู้อยู่โรงเรียนดารุณศิกขาลัยนะคะ DSIL แล้วก็ลิปมันค่ะ ไม่มีสีแต่ว่าดีมากเลยค่ะ ต่อมาอันนี้เป็นหวีค่ะ เป็นหวีเล็กๆของยี่ห้อนี้ดีมากเลย ทุกคนไปหาตามได้ ขายของแล้วหนึ่ง <laughs> ผมหนูเป็นคนที่แบบผมพันง่ายอย่างนี้ปกติถ้าใช้หวีอื่น มันจะหวีแล้วแบบติดอยู่กลางหัว เพราะว่าผมหนูค่อนข้างเส้นเล็กมันก็เลยพันง่ายค่ะ แต่แบบอันนี้คือเอาอยู่ใช้ได้ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ iPad ค่ะ อันนี้ iPad มีคลิปที่ทำคลิปไปซื้อนะคะ ไปดูกันได้ค่ะ เป็นคลิปบล็อกไปซื้อ iPad ที่ไอคอนสยามนะคะ นี่เป็นรุ่น Air 5 สีม่วงค่ะ สีในกล้องมันอาจจะดูคล้ายๆ Space Gray แต่ว่าของจริงมันจะแบบอมๆม่วงนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสายชาร์จแบตเอาไว้ชาร์จมือถือนะคะ อย่างสุดท้ายก็คือนี่เลย อันนี้เป็นกระเป๋า iPad ของหนูเองค่ะ เวลาไปโรงเรียนเนี้ยเราก็เอา iPad ใส่ด้านในตรงนี้ แล้วก็ใส่มือถือไว้ด้านหน้าอย่างเงี้ยเวลาเราไปเรียนก็จะพกไปได้ง่าย สะดวกมากเลยค่ะถ้างั้นเรามาจัดกระเป๋ากันเลยดีกว่าค่ะเริ่มจากหยิบกระเป๋านักเรียนของเราขึ้นมา ก็จะใส่เป็น iPad แล้วก็ตัวโทรศัพท์ อันนี้ด้านในกระเป๋ามันจะเป็นแบบกว้างๆ แล้วก็มีช่องรายละเอียดนิดหน่อยอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นหนังสือค่ะ ลงไป ใส่แมส อย่าลืมพกแมสกับแอลกอฮอล์ติดไปด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัย ต่อมานะคะ จะเก็บเป็นช่องตัวด้านหน้า ใส่กระเป๋าตังค์แล้วก็ลิปมัน แล้วก็เงินนิดหน่อย บัตรประชาชน บัตรนักเรียน ใส่ไว้ตรงช่องด้านหน้า แล้วก็ส่วนแอลกอฮอล์อันนี้มันจะมีที่แขวนก็เลย คิดว่าจะแขวนไว้กับตรงเป็นพวงกุญแจ <laughs> เพราะว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อมาขนมของเรา อันนี้เอาใส่ถุงไว้แล้วก็เลยง่ายเลย แล้วก็เสื้อกันหนาวค่ะ อันนี้เผื่อใครถามพิกัดนะคะของ NLB ไปหาตามคือมันน่ารักมากเลย จริงๆตัวนี้ตอนที่เห็นอยู่บนไม้แขวนแบบรู้สึกว่าเฉยๆ แต่ว่าพอใส่จริงๆแล้วแบบมันเข้ามากเลย จริงๆตอนแรกหนูก็คิดว่าแบบรวมๆแล้วของมันก็ไม่เยอะนะ แต่พอใส่ปุ๊บดูกระเป๋าจากแฟบๆมันตุงหมดแล้วหวีค่ะ แล้วก็สุดท้ายของสำคัญนะคะ อันนี้เป็นสายชาร์จแบตค่ะ จริงๆเปิดเทอมอ่ะมันยังมีหลายอย่างที่แบบเราต้องเอาไปเลย เช่น พวกกระติกน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช้อนส้อมอันเนี้ยต้องเอาไปเอง แต่ว่าหนูจะเตรียมวันพรุ่งนี้ เพราะว่ากระติกน้ำเราก็คงไม่เตรียมล่วงหน้า1วันหรอกเนาะ <laughs> แล้วก็ช้อนส้อมที่โรงเรียนจริงๆเขาให้ใช้เป็นช้อนส้อมตัวเอง เพราะว่าสถานการณ์โควิดค่ะ เขาก็เลยให้แยกกันใช้อะไรอย่างนี้ ตอนนี้นะคะ หนูจัดกระเป๋าของหนูเสร็จแล้วต่อไป เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพี่ตินจัดกระเป๋าอะไรบ้าง เพราะว่าจะได้แบบเทียบเลยว่าจัดกระเป๋าของผู้หญิงกับจัดกระเป๋าของผู้ชายไปแบบ example ว่าแบบมันจะต่างกันแค่ไหน หนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าพี่ตินเขาอะไรไปโรงเรียนบ้าง เดี๋ยวเราไปจิกกระเป๋าพี่ตินมาเช็คกันเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราได้ยืมตัวคุณตินมาแล้ว หลังจากที่เขาจัดกระเป๋า เดี๋ยวนะ ใส่อะไรหนักมาก
คือ
คือ
ลองดิ
ปกติพี่ตินอะเห็นเอากระเป๋านักเรียนไปในกระเป๋ามีแต่คอมแล้วก็โทรศัพท์มีอยู่แค่นี้
ปกติอะผมใช้กระเป๋าใบจิ๋วอะที่แบบมันมีแบบใส่คอมได้อันนึงแล้วก็ช่องด้านหน้าก็ใส่หูฟังแค่นั้นพอ
ดูดิ ของหนูกลายเป็นเล็กไปเลยอะตอนแรกก็แบบเฮ้ยของนิดหน่อยนิดหน่อยรวมกันมันก็เยอะนะ คือแบบถ้าถือนี่ น่าจะประมาณ2 โลได้
วันแรกต้องเอาไปให้ครบ
คือวันแรกจริงๆอะหนูว่ามันน่าจะเป็นวันที่ขนของน้อยที่สุด เพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีอะไรเรียนดูดิ คือตื่นเต้นหรือว่าอะไร คือเตรียมกระติกน้ำใส่น้ำแข็งเรียบร้อยเลยเนี่ย คือเตรียมล่วงหน้า1วัน ขออนุญาตนะคะ วันแรกไม่มีการเรียนการสอนพกคอมค่ะพกคอมไปโรงเรียนนะคะวันแรกไม่มีการเรียนการสอน iPad ค่ะ
สำหรับการตีปิงปอง
พกไม้ปิงปองไปโรงเรียน
ไม่คือค่า PE มันมีเล่นปิงปองอะ
PE เล่นปิงปอง
แล้วก็เสื้อทำทรง
เดี๋ยว เราไม่ทำส่งถามว่าทำไมต้องพกไปถ้านั่งตรงแอร์ลงมันหนาว
ก็อันนี้เสื้อเปลี่ยนตอนเล่นกีฬาแล้วก็ ช้อนกับส้อม
ช้อนกระซ่อม
และสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต
ใส่ชาร์จแบตแต่พกเยอะมากคือของแบบ
สิ่งที่สำคัญที่ใช้เรียน
เฮ้ยหนูลืมเอากระเป๋าดินสอมา
นี่ต้องขอบคุณพี่อย่างนี้
<laughs> ลืมเอาปากกามานะคะทั้งเนื้อทั้งตัวใช้อยู่แค่นี้เราไม่พกดินสอไม่พกยางลบหน่อยหรอ
แค่นี้ก็พอแล้ว
ไฮไลท์ปากกา
ไม่มี
เยอะๆมีอะไร
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอทำไมมันหนักมากเลยอ่ะ
เต้นหนักอันเนี้ยกับอันเนี้ย
มันไม่มีแล้วหรอของเยอะมาก
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ปะ
เยอะนะ
วันต่อมาเราก็จะมีของน้อยลงเพราะเราก็จะทิ้งบางส่วนไว้ที่โรงเรียน
จริงๆอ่ะหนูว่าของพี่ตินเยอะกว่าของหนูอีกอะตอนแรกหนูคิดว่าของหนูจะเยอะกว่าของพี่ตินนะ
จริงๆปกติที่ผมไปโรงเรียนอะผมไม่เอาอะไรไปเลยผมเอาคอมไปอย่างเดียวดินสอทุกอย่างทิ้งไว้โรงเรียนหมดเลย แค่นั้นเลย
โอเคค่ะถ้างั้นวันนี้พวกเราไปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจจากช่อง goryanayada นะคะแล้วก็1ไลค์ให้กับกำลังใจในการถือกระเป๋า หลายๆโลของพี่ตินไปโรงเรียนกระเป๋าแบบของแบบพอดีของหนูไปที่โรงเรียนเนาะถ้าวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบา
หลายตัน บ๊ายบาย
ย Subscribe.